เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานค่ะ
For น้องพาว
อ้าวให้ประพัด
อธิษฐานแล้วเป่าค่ะ
อ่าอธิษฐานค่ะ
อาเปล่า
เป่าค่ะอธิษฐานก่อนยกมือไหว้
อธิษฐานยังคะอธิษฐานดังๆเลยลูกขอให้น้องพาว
ขอให้น้องพาสุขภาพแข็งแรง แล้วก็
เป็นเด็กดี
มีความสุขเป็นเด็กดี
โอ้โห
ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
อ่า เดี๋ยวย่ามา Happy birthday to you
เปล่าเลยค่ะ
มาเลยค่ะ เย้ เอาปุ้งเอาปุ้ง Happy birthday to you
อ้าว
ขอให้น้องพาวจง
สอง
เป็นเด็กดี
คนดี
คนดี
ผู้ดี
สังคมดี
คิดดี